สวัสดีค่ะ ก่อนหน้าที่จะมารู้จักกับพระเจ้า ข้าพเจ้ามีปัญหาหลายเรื่องในชีวิต ในทั้งทางด้านการทำงาน ข้าพเจ้ารับผิดชอบงานทางด้านบุคคล โดยต้องสรรหาบุคลากรมาเข้าร่วมงาน และพัฒนาให้มีประสิทธิภาพสูงขึ้น ประกอบกับในช่วงนั้น ข้าพเจ้ามีปัญหาหนี้สินบัตรเครดิต ซึ่งเป็นเงินจำนวนค่อนข้างสูง และข้าพเจ้าไว้วางใจกับคนมาก เลยทำให้มีปัญหาเกิดขึ้น ในช่วงวันวาเลนไทน์ปี 2010 ข้าพเจ้ามีโอกาสได้มารู้จักกับพระเจ้า ผ่านเพื่อนสมัยเรียนตอนเด็กๆ ในช่วงแรกข้าพเจ้ายังไม่ตัดสินใจในการที่จะรู้จักกับพระเจ้ามากนัก แต่เมื่อข้าพเจ้าได้มารู้จักเพื่อนที่อยู่ในคริสตจักร ทำให้เมื่อถึงวันหนึ่งจุดจุดหนึ่งข้าพเจ้าตัดสินใจที่จะรู้จักกับพระเจ้ามากขึ้น โดยการแสวงหาพระเจ้า เดิมข้าพเจ้าจะเลือกที่พักไม่ไกลจากที่ทำงานมากนัก เลยทำให้การมาเข้าร่วมกลุ่มสามัคคีธรรมกลุ่มแคร์ทำให้เป็นเรื่องที่ยากลำบากสำหรับข้าพเจ้าในช่วงแรก เพราะข้าพเจ้าจะกลับบ้านดึกมาก คือข้าพเจ้าทำงานจันทร์ถึงเสาร์เต็มวัน และวันอาทิตย์ก็มาคริสตจักร ทำให้ชีวิตดูเหมือนไม่มีวันหยุดเลย จนทางกลุ่มก็ไปช่วยจัดกลุ่มแคร์ที่ห้องพักของตัวเอง แต่ว่าก็ทำให้เพื่อนๆในกลุ่มแคร์ต้องกลับบ้านดึกแทนตนเอง แล้ววันหนึ่งข้าพเจ้าก็อธิษฐานขอพระเจ้า ขอพระเจ้าทรงนำให้มีโอกาสได้เข้าไปอยู่ใกล้ๆกลุ่มแคร์ พระเจ้าก็ทรงตอบคำอธิษฐานนั้น ให้ข้าพเจ้าไปอยู่พักกับพี่น้อง ที่อยู่บ้านคนเดียว แล้วบ้านก็ทำแคร์ด้วย ทำให้ข้าพเจ้าไม่ต้องเลิกดึก และสามารถมาคริสตจักรด้วยกันในทุกๆวันอาทิตย์ เมื่อเริ่มแสวงหาพระเจ้ามากขึ้น ข้าพเจ้าก็ขอการอธิษฐานการปลดปล่อยจากพระเจ้า โดยข้าพเจ้าอธิษฐานขอจากพระเจ้า ให้พระเจ้าช่วยเหลือในเรื่องการงานการเงินและเรื่องอื่นๆ ในช่วงนั้นพี่เลี้ยงก็ได้ท้าทายข้าพเจ้าในการคืน10ลดให้กับพระเจ้า ตอนแรกข้าพเจ้าก็ไม่เข้าใจว่าการคืน10ลดจะช่วยข้าพเจ้าได้อย่างไร แต่ข้าพเจ้าก็ตัดสินใจถวายให้พระเจ้าอย่างสัตย์ซื่อและมีส่วนในการถวายเผื่อการซื้อที่ดินและการสร้างคริสตจักรด้วย พระเจ้าช่วยการทำอัศจรรย์ โดยการให้ข้าพเจ้าปลดหนี้ภายใน1 ปี และย้ายตำแหน่งหน้าที่การงานจากงานบุคคลให้ไปทำงานในส่วนของบัญชี ซึ่งข้าพเจ้าทำได้ดีกว่า และมีแรงกดดันน้อยกว่า ครั้งหนึ่ง ข้าพเจ้าเคยได้รับการหนุนใจจากพี่น้อง ว่าพระเจ้าทรงเป็นประตูอัตโนมัติสำหรับข้าพเจ้า ซึ่งข้าพเจ้าได้รับการช่วยเหลือจากพระเจ้าในเรื่องของบ้าน ซึ่งข้าพเจ้าอยากมีส่วนในการรับใช้พระเจ้า ซึ่งอยากให้บ้านเป็นพระพรกับ พี่น้องในคริสตจักร ซึ่งเป็นกลุ่มแคร์ เมื่อเวลาผ่านไป ข้าพเจ้าก็อธิษฐานขอพระเจ้า เรื่องการซื้อบ้าน พระเจ้าก็ทรงตอบคำอธิษฐานของข้าพเจ้า ในการนำข้าพเจ้า ในการซื้อคอนโด รวมถึงการกู้ ผ่านในการซื้อคอนโด ซึ่งข้าพเจ้าขอให้ใกล้กับที่ห้างสรรพสินค้า ใกล้กับโรงพยาบาล ใกล้กับป้ายรถเมล์ และที่สำคัญใกล้คริสตจักรที่กำลังสร้างอยู่ด้วย พระเจ้าทรงตอบคำอธิษฐานนั้น พระเจ้าตอบคำอธิษฐานในเรื่องของงาน ซึ่งข้าพเจ้าอธิษฐานขอพระเจ้าในกลุ่มแคร์ว่าให้สามารถทำเป้าได้สำเร็จ เพราะว่าจะได้รางวัลเกี่ยวกับการไปเที่ยวต่างประเทศ คือประเทศฮ่องกง หลังจากนั้น ในกลุ่มแคร์ก็ช่วยกันอธิษฐานเผื่อ เกิดการอัศจรรย์ว่าเราสามารถทำเป้าได้ และทำให้เราได้ไปเที่ยวฮ่องกงฟรี โดยไม่เสียค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้น การอัศจรรย์ที่บ้านต่างจังหวัด บ้านที่ต่างจังหวัดตั้งแต่ข้าพเจ้าเกิดข้างบ้านเลี้ยงหมู ซึ่งตั้งแต่เกิดมานี้ก็คือได้กลิ่น ที่เหม็นมาก ข้าพเจ้า ขอให้กลุ่มแคร์ช่วยกันอธิษฐานเผื่อในเรื่องของกลิ่นนี้ ปรากฏว่าเมื่อสิ้นปีข้าพเจ้ากลับบ้านไป ไม่มีหมูอีกแล้ว และก็ไม่เหม็นอีกแล้วค่ะ เมื่อเปิดทำแคร์ ในกลุ่มแคร์ของเราก็ไม่มีกีตาร์ เมื่อพี่น้องของเราคือพี่เลี้ยงไปร่วมกิจกรรม ในคริสตจักรอีกแห่งหนึ่ง เราก็จับรางวัลได้เป็นรางวัลเป็นกีตาร์1ตัวที่มาใช้ในกลุ่มแคร์ ข้าพเจ้าอยากขอบคุณชุมชนที่ดี พี่เลี้ยงที่โทรหนุนใจข้าพเจ้าทุกวัน ในการจัดการเรื่องธุระของคอนโดให้ โดยการจัดซื้อจัดเตรียมสิ่งที่ดีที่สุดให้กับข้าพเจ้า สุดท้ายนี้ข้าพเจ้าอยากจะหนุนใจ พี่น้องที่มาคริสตจักรเป็นครั้งแรก หรือหลายครั้งแล้ว พระเจ้าทรงรักษาสัญญาเสมอ ประตูแห่งพระพรจะเปิดออกสำหรับคนที่รักพระองค์เสมอ และไม่เคยลืมคำร้องทูลของเราเลย ขอเพียงแต่ท่านเชื่อและไว้วางใจในพระเจ้า พระเจ้าจะทรงฟังคำอธิษฐานนั้น ทุกวันนี้ข้าพเจ้าเผชิญปัญหาได้อย่างมีสันติสุขในทุกๆวัน และไม่เคยอยู่อย่างกระวนกระวายใจอีกแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ